ไปได้แล้ว
แล้วในหมวกกันน็อกอ่ะ
หมวกกันน็อกเขาไม่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้เขาใส่ใจ
เสียวตาย เฮ้พันนี้เลิกกันตะ
ฮะอะไรของเธออีกเนี่ย แล้วนี่ใครอีกเนี่ย
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ก็พี่ไม่เคยแสดงความห่วงใยเลยนี่
เอ้า
เธอใส่ให้เราที่ตาเราใส่ไม่ได้
วัยรุ่นพังงาสวมหมวกกันน็อกไม่น็อกแน่นอน มาเจอขึ้นรถ
เดี๋ยวเราไปหาหมวกกันน็อกมาใส่บ้างดีกว่า
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมการขนส่งทางบกกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.จังหวัดพังงา